เพราะมีเธอทุกวัน ในโลกของฉันมันจึงงดงาม ไม่เคยสักครั้งที่จะเกิดคำถาม ไม่เคยสงสัยกับความดีของเธอ สองมือที่เอื้อมมา ทุกคราที่ล้าแทบยืนไม่อยู่ รู้ว่ามีเธอเป็นแรงใจบอกให้ฉันสู้ และวันนี้ก็ยังเป็นเธอที่ยืนอยู่เคียงข้างกัน ขยับมาใกล้อีกนิด ฉันมีคำบางคำจะบอกมาใกล้อีกนิด จะบอกต้องพูดเบาๆขยับมาใกล้อีกนิดนะเพราะมันคือความจริงที่มาจากใจ อยากบอกว่าฉันหา ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคย ลดลงเลย
แหมแหมมาทำเป็นพูดหวานอยู่มาตั้งนานไม่เห็นจะเคยชม ก็มีแต่บ่นจนหูมันระบมฉันบอกเออจะ say no โอ้ใจมันระทมอย่ามาแจกขนมหวานตอนนี้น้ำตาลมัน
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&P House นะคะ ในช่วงช่างถัวค่ะ แล้ววันนี้ก็พบกับไมค์มณีพลอยฉัตรไพลินอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็มา Live ช่างถัวนะคะ อยู่ที่โคกสูงค่ะเป็นบ้านของคุณดาว สวัสดีผู้ชมทาง Live นะคะ ที่ชมมาอยู่ตอนนี้เนาะเจอกันอีกแล้ว แต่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 วันนี้นะคะไมค์ไม่ได้มาคนเดียวและเดี๋ยวทุกคนเบื่อหน้าไมค์จะมามาพร้อมกับพี่สถาปนิกของเราค่ะพี่เบสนั่นเอง ซึ่งตอนนี้พี่สถาปนิกก็มาตรวจงานพอดีนะคะ มาตรวจงานกับพี่อ้อเนาะพี่อ้อแบบว่าช่างกระเบื้องค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตามไมค์มาดีกว่า เพราะว่าเขากำลังคุยกันอยู่เลย สดๆตอนนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อ้อช่างกระเบื้องค่ะ แล้วก็พี่เบสคุณสถาปนิกรบกวนเปิดไมค์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังส่งงานตรวจงานเรื่องกระเบื้องอยู่ค่ะ
ครับ
เรื่องกระเบื้องพื้นที่มีลวดลายที่จะต้องมี
อืม
pattern ที่แบบว่ากระเบื้องขนาดแตกต่างกัน มันก็จะทำให้การปูเนี่ยจะต้องระมัดระวังในการใส่พวกของที่แบบคาดลวดลายอะ
ครับ
ที่นี่เลยให้
อืม
สถาปนิกตรวจเรื่องว่าการปูสนิทไหม มีกระดกมีสะดุดไหม
อ๋
ใช่ครับ
เพราะว่ามาตรฐานในการปูกระเบื้อง
อ
ถ้าปูพื้นแล้วสะดุดแสดงว่างานไม่ผ่าน
อ
ครับ
ก็สืถาปนิกจะเป็นคนคอย
ม
ก็ตอนนี้ก็จะดูอยู่ครับว่า
control เรื่อง ค่ะ
งานงานโอเคไหม
ให้แก้ไข
ใหม่ครับใช่ครับ
อื มแล้วตอนนี้ตรวจไปถึงไหนแล้วคะนี่คุณสถาปนิก
อันนี้ก็ดูที่ข้างหน้าก่อนครับหน้าบ้านเลยก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นระเบียงเฉลียงหน้าบ้านครับ
อ๋อ อันนี้คืออะไรคะแอบเห็นอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรคะนี่
ก็ อันนี้ protect ผิวหน้ากระเบื้องครับก็คืออ่ะอย่างเงี้ยเราเราอาจจะเหยียบได้เล็กน้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะไม่ให้เหยียบเลยแต่วันนี้เรามาถ่ายทำกันก็เลยเหยียบขอ
อ๋อ อ๋
ค่ะ
เหยียบหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับ
เพราะเพราะปกติบริษัทอื่นก็จะไม่ค่อยได้
อโอเค
protect
ครับ
แต่ถ้า J&P House เนี่ย เวลาพี่อ้อปูที่ไหน พอปูเสร็จมันจะต้องมีทีมงานอื่นเข้ามาซึ่ง connect กันหลายทีม
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดเหยียบอะไรอย่างเงี้ยก็ทางบริษัทอื่นเขาก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญตรงนี้แต่
อ๋อ
J&P House เนี่ยค่ะ จะต้องแบบทุกครั้งที่จบงานเช็ดให้เรียบร้อยแล้วต้อง protect ด้วยกระดาษลูกฟูกซึ่งมันป้องกันการรอยขูดขีดรอยอะไรได้
ครับ
อืมความ
ครับ
ค่ะ
เข้มงวดนี้ก็คือมาจากคุณ
คือ
ซี อี โอ ทั้งสองท่านนั่นเอง
ใช่ค่ะเจพัทกับคุณเจตค่ะเฮียเจต
ใช่ ครับผมใช่ครับ
ค่อนข้าง strict เรื่องพวกอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วอันนี้คือมาแอบเห็นสีบ้านสีบ้านนี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่เบส
ครับ อ่าคือสีบ้านก็จะเป็นโทนสีเทาเทาขาวดำครับก็จะเล่นตัดด้วยสีลายไม้ก็เป็นไม้โทนเข้มครับให้มันไปอยู่ในโทนเดียวกันบ้านก็จะดูแบบเหมือนจะคุมโทนแต่ก็มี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 การตัดมาบ้างครับก็จะเห็นตามตามภาพได้เลยครับก็สีมันก็จะเหมือนจะกลืนแต่ว่ามันจะมีสีน้ำตาลตัดอยู่ครับ
อะไรให้ให้ดู ลอง
อ๋อขออนุญาตถามพี่เบสนิดนึงเนาะไม่แอบเห็นสไตล์บ้านคือเป็น contem
คอนเทม
contemporary เป็นลักษณะยังไงคะ
ครับผม
contemporary
อ่าบ้านหลังเนี้ยเดิมทีอาจจะเป็น contemporary ครับแล้วก็จะมีความพิเศษขึ้นมาก็คือด้านหน้าบ้านเนี่ยครับจะเป็นจั่วเข้ามาดีไซน์ให้มันแบบเหมือนเป็นจุดเด่นของบ้านเหมือนถ้าเราทำเป็นปั้นหยาปกติทั่วไปอ่ะทางบ้านบ้านทั้งหลังอ่ะมันจะรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่บ้านที่มีดีไซน์ก็เลยดีไซน์จั่วเข้าไปให้ให้มันมีดีไซน์ขึ้นมาครับ
อืม ก็คือเป็นจั่วด้านหน้า
ใช่ครับ
ด้านหลังนี้เป็นปัญญา
ปั้นหยาทางหลังครับ
เดี๋ยวขอสัมภาสัมภาษณ์แบบความยากง่ายนะคะพร้อมกันเลยทั้งคุณสถาปนิกออกแบบและพี่อ้อเนาะแบบว่าตอนแบบปูกระเบื้องอะไรอย่างนี้เนาะ
ช่างช่างกระเบื้อง ใช่ค่ะ
คืออ่ะเดี๋ยวจะถามถึงความ ยากก่อนละกันความยากของการออกแบบบ้านคุณดาวเนี่ยค่ะพี่เวฟ
อืม อ่าจริงๆก็ไม่ได้ยากครับแต่มันจะมีปัญหาแค่ตรงว่าบ้านไซส์เนี้ยส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นบ้านสองชั้น
อื
แต่บ้านคุณดาวเนี่ยเขาต้องการให้สองร้อยหกสิบห้าตารางเมตรอ่ะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นบ้านหนึ่งชั้นครับ
ม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะมีห้องนอนห้าห้องนอนครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ในห้องนอนทุกห้องนอนครับ
อ๋ออันนี้คือความยากของที่นะแต่ก็ดูไม่ได้ยากมากสถาปนิกเก่ง
ครับแต่มันก็จะ แต่มันก็จะพิเศษตรงที่ อ่าห้องน้ำอยู่ในห้องนอนทุกห้องใช่ไหมครับแล้วก็
โอ้
จะมีความเป็นส่วนตัวครับเราก็จะมาเจอกันข้างหน้าแค่แค่โถงแค่นั้นแล้วก็แจกจ่ายฟังก์ชันให้ ทุกคนอยู่ในที่ของตัวเองครับคือเหมือนบ้านหลังเนี้ยต้องการความเป็นส่วนตัวของทุกคนเลยครับ ครับทุกคนก็จะอยู่ในห้องตัวเองแล้วก็ดีไซน์ให้หน้าต่างทุกช่องของห้องอะครับอ่าทุกห้องอะจะมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้จะไม่มีห้องไหนที่อยู่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ
อืม อ๋อค่ะ
อ่าตาบอดอยู่ในบ้านครับไม่มีหน้าต่างอะไรครับ
อ๋อ โอ้ก็คือแสดงว่าที่นี่ฟังก์ชันยังไงนะคะมีฟังก์ชันยังไงบ้างนะคะหนึ่งห้องครัว
ครับหนึ่งห้องครัวโถงใหญ่ใหญ่มากๆครับไซส์ประมาณ สี่บ้านสี่หลังรวมกันหนึ่งโถงได้
โอ้
หมายถึงหมายถึงโถงของบ้านสี่หลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีห้าห้องห้องห้าห้องนอนห้าห้องน้ำ
ค่ะ
อ๋อ
ครับแล้วก็หนึ่งห้อง หนึ่งห้องเอ่อแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำรับแขกครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่า ทุกห้องนอนมีห้องน้ำทุกห้องเลยโอเคสำหรับความพิเศษของการออกแบบนะคะส่วนในเรื่องของกระเบื้องบ้างค่ะพี่อ้อความยากของการปูกระเบื้องบอกทริคนิดนึงว่ายากไหมคะปูกระเบื้องเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อ่า มันมันมีส่วนประกอบหลายอย่างประกอบกันตั้งแต่กระเบื้อง
ครับ
ตั้งแต่โครงสร้าง
ค่ะ
ฝีมือช่าง
ครับผม
แล้วก็รายละเอียดของกระเบื้อง แต่ว่าโครงการ เจ แอนด์ พี นี่ก็จะ ไม่ว่าโครงสร้างเวลาเรามาฉาบหรืออะไรเนี่ยมันจะได้ฉากหมด
ครับ
เพราะว่าทีมงานแต่ละทีมงานที่ ซี อี โอ เลือกมาก็จะค่อนข้างคัดที่มีคุณภาพหน่อย
ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันประกอบกันค่ะห้องน้ำ ไม่ใช่แบบปูมาเสร็จแล้วแบบกระเบื้องไม่ได้ฉากไม่ได้อะไรซึ่งมันเริ่มตั้งแต่โครงสร้างที่แบบเฮียเขาเลือกมาว่าต้อง
ใช่ครับ
ฝีมือมีประสบการณ์ทีนี้พอพอเรามาฉาบ การดิ่งการหาระดับนี้ คุณเจตจะให้ความสำคัญกับทุกงาน
ครับ
ไม่ว่ากระเบื้องจะห้องน้ำจำนวนหนึ่งห้องหรือสองห้องหรือสี่ห้องห้าห้องใหญ่ๆแบบนี้เฮียจะให้ความสำคัญทีนี้เวลาพี่อ้อปูก็จะต้องคุยตามแบบกับสถาปนิกก่อน
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ว่าแต่ทางนี้ทางนั้นวัสดุที่ทาง เจ แอนด์ พี เลือกให้ลูกค้า พี่อ้อปูกระเบื้องมานาน
ครับ
ค่อนข้างจัด คุณภาพพรีเมียมทั้งหมดเลย
ครับผม
อันนี้พูดได้เลยค่ะว่า ร่วมงานมากับผู้รับเหมาหรือบริษัทที่สร้างบ้านเยอะแยะ แต่บริษัทนี้จะเป็นแบบทุกอย่าง ต้องทำให้ดี อุปกรณ์ดี คุณภาพทุกอย่างมันเลยประกอบกันทำให้งานออกมา
ครับ
มันไม่ยากและไม่ง่าย
ครับผม
ขึ้นอยู่ที่ทีมงานเราใส่ใจในการทำงานให้ให้กับลูกค้าค่ะ
ครับ
ก็เลยสบายใจเวลาทำงานก็จะไม่ปัญหานะมีแต่มีน้อย
อ๋อ
ครับ
ค่ะเราก็แก้ไขได้
ขอบคุณค่ะโอเค
ครับ
เดี๋ยวจะให้พาไปดูห้องน้ำสักนิดนึงมาแอบเห็นแล้วว่าห้องน้ำปูกระเบื้องแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นอยากพาผู้ชมไปเห็น
ใช่
แต่ก่อนจะไปขอโบกมือนิดนึงเพราะตอนนี้มีคนชมเราแบบสดๆเลย
ค่ะ อ๋อ
เออ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เม้นได้นะคะ กดหัวใจรักเลยให้เราทั้งสามคนได้ไปเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเลย
ค่ะค่ะ
มาเลยค่ะพี่อ้อมนำเลยค่ะ
เอาห้องนี้ก่อนไหมคะ
เอาห้องห้องห้องแขกก่อน
หรือห้องแขกก่อน
โอ
ก็ได้ครับ
โอเค
เคค่ะ ไปเลยนำเลยค่ะ
ห้องแขกนี่ก็จะเป็นโทนสีทองครับ
ค่ะ
ก็ จะเล่นเล่นกระเบื้องสามลาย
ค่ะ ค่ะ
ครับที่เป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามีมีมี texture ที่ต่างกันครับ
เข้าไป ข้างในไหม ถ่ายดู detail ไหมคะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามีอีกกล้องหนึ่งจับอยู่ค่ะ
อ่าได้ได้
จะเห็นได้ว่าจะมีความเด่นตรงที่ คิ้วกระเบื้องเป็นสีทองครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขก ที่แบบแขกไปใครมาก็จะได้เข้าห้องนี้ครับ
ขอเสริมนิดนึงค่ะ
ได้ครับ
คือปกติที่พี่อ้อปูมาที่อื่นเขาก็จะใช้คิ้ว พี วี ซี เนาะ
ครับ
แต่ที่นี่จะใช้เป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียม ซึ่งคุณสมบัติเวลาอยู่ในห้องน้ำค่อนข้างจะดีกว่า พี วี ซี
ครับ
เพราะว่ามันจะไม่หดไม่ยืดหยุ่นหรือว่าความปลอดภัยในการเวลามีผู้สูงอายุเข้าใช้เวลาล้มหรือไปโดนอะไรมันจะไม่นี่ เพราะว่าเวลาปูมันจะสนิทค่ะ มันจะไม่โผล่มาเหมือนพวกคิ้ว
ครับ
พี วี ซี ที่เป็นพลาสติก
ครับแล้วก็มันจะมีความแวววาวด้วยครับความแวววาวจะทำให้เพิ่มความหรูหราครับ
ค่ะ
ครับผมก็
ห้องไหนอีกคะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องรับแขกจบไปแล้วครับก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนทุกห้องดีไซน์ก็
อ๋อ
คล้ายๆกันทั้ง
ค่ะ
ทุกๆห้องเลยครับ
แต่
อ๋อห้องนี้
แต่ว่าห้องนี้จะ
แต่จะห้องจะใหญ่ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นห้องใหญ่เพราะว่าเป็นห้องของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ก็เลยจะกะว่าจะให้มีเผื่อมีรถเข็นเนี่ยครับสามารถเข้าเข้าใช้งานได้แบบสะดวก ก็จะเห็นได้ว่าพื้นกระเบื้องเนี่ย จะเสมอกับพื้นห้องครับแต่ว่าตอนนี้เราเผื่อไว้ประมาณแปดมิลครับเพื่อที่ว่าเราจะปูพื้นไวนิลภายหลังครับเป็นพื้น เอส พี ซี ครับ
แต่ไม่ต้องกลัวนะคะก็ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ก็คือการ slope ของกระเบื้องเราอะถึงจะถึงจะเสมอกับกับกระเบื้องยางข้างนอกก็จริงแต่ตรงนี้จะมีธรณีซึ่งไม่ได้ใหญ่ไม่สูงนะคะ
ครับ ครับ
กั้นเผื่อว่าเราทำความสะอาดห้องน้ำน้ำจะได้ไม่กระเด็นออก
อ่าใช่ครับ
ค่ะแล้วการ
อ๋อ
ใช่
slope เนี่ยปกติห้องน้ำที่อื่นเขาก็ slope กันไม่เยอะ แต่ที่นี่ก็คือว่าพยายามให้มันได้ สามถึงสี่ เซนขึ้นเพราะการทำความสะอาดหรือน้ำไหลก็ค่อนข้างโอเคหน่อย
ให้มันสะดวกที่สุด
ให้มันสะดวก
ใช่ครับไม่ให้มันขังไม่ไม่เจิ่งไม่นองครับ
น้ำไม่ขัง ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของห้องห้องน้ำในห้องนอนทุกๆห้องก็จะคล้ายๆกันหมดเลย
ค่ะ ก็จะเน้นห้องใหญ่หน่อยค่ะ ห้องน้ำที่พี่อ้อทำที่บริษัทอื่นก็ค่อนข้างเราเป็นคนตัวอ้วนเนาะบางทีเราเราก็จะอึดอัดแต่ของ เจ แอน พี นี่แบบ ใหญ่อะทุกห้องอะ
คือมามาตรฐานก็ใหญ่แล้วใช่ไหมครับครับผม
ใช่
หนูก็ชอบห้องน้ำใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะใกล้อ้วนแล้วโอเค
ค่ะ
เออ
ค่ะเรียนเชิญพี่เบสแล้วก็พี่อ้อทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดรายการไปพร้อมกันออกมาข้างนอกดีกว่าเนาะเพราะว่าข้าง
โอเคครับ
ค่ะ
ใน เออออกมาก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทางช่วงช่างถั่วนะคะ
อัน
ก็ขอบคุณพี่อ้อนะคะที่เป็นช่างกระเบื้อง
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้กับ เจ แอน พี House เนอะแล้วก็พี่เบสนะคะสถาปนิกรูปหล่อคนเก่งของเราวันนี้เห็นหน้าค่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตากันแล้วนะคะพวกเราสามคนนะคะ เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนอาโบกมือบ๊ายบายผู้ชมทาง Live อีกรอบนึงค่ะ แล้วช่างถั่วนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ ก็จะพาไปบ้านหลังไหนคะก็ติดตามได้สำหรับวันนี้นะคะ ช่างถั่วและเราสามคนพร้อมทีมงานทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ